สวัสดีครับสุรศิลป์พาโชคมินีพารวยนำพี่น้องมาติดตามแนวทางลาวพัฒนาหลวงพี่แขกนะครับ งวดประจำวันที่ 30 นะครับรายวันเด้อพี่น้องนะครับ เอามาไปฟังไปตามน้ำกันนะครับว่าหลวงพี่แขกจะมีโต เด็ดๆฝากพี่น้องตัวใดนะครับ มาไปฟังน้ำกันครับ
กราบนมัสการครับหลวงพี่
เจริญพรเจริญพร
นมัสการครับ
มื้อนี้มาตามแนวทางเพื่อนบ้านที่เก่าล่ะหลวงพี่ นี่เลยดิเนาะเพื่อนบ้านเฮา
เพื่อนบ้านมีแล้วเพื่อนบ้าน
เมื่อใดก็เข้าสามตัวแตกครับหลวงพี่
วันศุกร์ที่ว่างหันเดศุกร์
งวดวันศุกร์แม่นบ่ครับ
แม่แตกสามตัวให้524ออก254 254แตกสามตัว
โอ้คักเนาะ
ถึกโตดถึกโตด
นี่พี่น้องเพิ่นโชคหมานนำบ่หลวงพี่
กันมีเนี่ยอยู่
มีพอประมาณนี้ติ
มีอยู่
มื้อนี้เฮ็ดแล้วแม่นบ่หลวงพี่มื้อนี้
เห็นได้เห็นได้ เห็นได้แล้ว ก็บ่หลายดอกเดี๋ยวนี้สิเน้นสูตรหน่อยโตลง
โอ้ยคือแขนเนาะมีแต่เห็นแขนเกินเน้นสูตรน้อยลง
ได้ ตัวเลขน้อยลงน้อยลงแล้วบัด
น้อยลง
น้อยลงแล้วมันคัก30
เอาเพื่อนบ้านก็เนาะ
ครับ
ครับ
จ้าเพื่อนบ้านก่อนมีเพื่อนบ้านหรือหยังนี่
ผม
มีเพื่อนบ้านนะมี มี7มี2มี0 3 2กับ3นี่ละ อยากเขียนเลยครับ ลาวพัฒนา
หลวงพี่
นั่นบัดนี้นะที่มืดน่ะฝนตกที่มันออก
แต่เฮามานี่ฝนตก
02จำได้ว่ามื้อนั้นฝนตกตำตึง
เขาเนาะ
<laughs> โปเลย
ตามลาวพัฒนาหลวงพี่แขกเด้อพี่น้องมื้อนี้
เออมาฮอดนี่ฝนสิตกแตกเลยวะ
เข้าสามตัว วัน
ซุกว่าหั่นล่ะ
ศุกร์
524 524
524
เนี่ยมันออก254
อ๋อมื้อนี้
นี่มื้อนี้ก็วันศุกร์คือกันมื้อนี้ก็ได้
จ้ามื้อนี้ก็วันศุกร์ เข้าสามตัวอีกเด้อมื้อนี้
3 สค 2567
เลขวิน
มีเลขวินบ่หลวงพี่
วินมีวินนำอยู่
ครับวินมีตัวใดแน่ครับผม
เลขวินก่อน มี23
23มีอีกตัวครับวิน
2307
วิน
2307
มี4ตัว
2307บ่ครับ
07
จับคู่
วิ่ ง2กับ3น่ะเดี๋ยวเด่นทำกันตัววิ่ง2กับ3
วิ่ง 2กับ3เลขวิน
เลขวิ่ง
จับคู่ 23
2307
23 20
เด่นที่23กับ20ตัวจับคู่
เด่นไปที่23กับ20บ่
เนี่ย
หลวงพี่
เลข3ตัว2 3 2 2 7 3 0
27 30
23แล้วก็20
วิ่งเด่นซ้ำกันบ่หลวงพี่
ซ้ำกันเด้อ3กับ2มีเปอร์เซ็นต์มาซ้ำกัน3
จ้ะ
2 7
327
สามตัว327
202ตัว4ดอก
302
2
เด่นเท่ากัน
327บ่หลวงพี่
อืม
302
สิมีเด่น2ตัวเด้อ220กับ23แต่27กันไว้น้ำอยู่มันมี3ตัวนี่ล่ะ27มันเป็นพวก27เห็นนะ เป็น3ตัวรถตัว30ตัวกัน เด่นไปที่เด่น3ตัวรถ23 20 27ตัว30เอาไว้เป็นตัวร่อง
23
เอาไว้มันออกบ่หลวงพี่
<laughs> เอาไว้มันออกกันเลย แต่ว่าคิดว่า2มาอีกดิเพราะว่า2มาดูดอ่ะนี่
สองมาแรงมาครับ
มาแรง82กันเด้82 82และ82ยังว่าอยู่ <laughs> จนยกไปแล้วว่าเลขอะไรมันออกแต่ตัวเก่าวะท่าน
82แล้วก็82เด้อ
ออกแต่ตัวเก่าอีหลีที่82ออกล่างพร้อมดิบ่ไปใส่เขาเจ้าบ่หมุนเด้สองตำแหน่งบ่หมุนจักเที่ย เนาะ
เอา
อ๋อ
สามตัวก็เล่นท่อกันเบิดนั่น327เล่นทับกัน
สองตัวได้ครับ
2 327 302เล่นซ้ำกัน
ครับ
มีเลข2ชุดหนึ่ง เลขวินมันก็มีอยู่4ตัว แต่ว่าวันศุกร์ที่ว่ากับเขาอยู่
แต่ก่อนมันเขา
ศุกร์ว่างหันเด้ให้หา24มันดอก254
ซุกนี่
ศุกร์นี่นี่นะนี่ทำ
ก็ต้องเขา
เขาคือเขาวันศุกร์มันถือสตาร์ท
วันศุกร์มันถูกสตาร์บ่หลวงพี่
วันศุกร์คือถูกสตาร์ท แต่ว่าทางเฮ็ดลาวมาเนี่ยก็มีแต่วันศุกร์เนี่ยมาเข้าดี
ครับ
วันศุกร์ โยมเล็ก เราหาโยมเล็กกันนะเรามาบอกเลขกันนะ
ตัวหาเราเลยถ้าบอกจากบาทนะ
เราออกมาจากเบิดนะ บางคันเราให้6 7เม็ดเดียวแล้วได้เราว่า
ครับ
เดี๋ยว เราเยอะ เดี๋ยวพอดี สิได้เขารัฐบาลไทยให้เรามาออกจังหน่อยนะ โยมแม่เล็กเด็ดจริงๆเม็ดเดียวออกโป้ง3 6 7โอ้ยเห็นเราเขียนในคนได้400,000เนาะ ป้าดสี่ทีเนี่ย
มีอะไรเนาะหลวงพี่แขก